ครับ ก็วันนี้เข้ามาดูหมูด้านในเล้าหมูสักหน่อยครับ โอ้ดู หิวหิว อาหารหมดแล้ว เดี๋ยวผม ก็มาเช็คสุขภาพครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตามคนงานมาเติมอาหารให้ ก็ ขาดอาหารหมดเลย เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย แต่ก็ ปกติจะเติมสี่โมงเย็นครับ เติมสี่โมงเย็นทุกวัน น่าจะกำลังไล่เติมมาอยู่ อืมหมูหมูหมู ตัวใหญ่แล้วนี่ พร้อมขายแล้วครับ มีเชือกไว้ให้เล่น มีความเชื่อว่าถ้ามันเล่นเชือกมันจะไม่ขี้ตรงนี้นะ ก็มีขี้อยู่เหมือนเดิม โอ้ย อยู่กัน แน่นเลย อุณหภูมิในเล้าสามสิบเอ็ดองศาครับ ไม่ร้อน นอนสบาย โอ้โห บางตัวก็ร้อยยี่แล้วนะ บางตัวร้อยสิบ ไซส์นี้ก็ขายได้แล้วครับ คัดตัวใหญ่ขาย คอกนี้ตัวเยอะนี่ นี่ก็ตัวเยอะ พอพอตัวมันเยอะมันมีใหญ่มีเล็กปนกันไปหมดเลย ตกใจตกใจ ไม่เคยได้เข้ามานะ หมูบอกหมูบอกว่าคนแปลกหน้ามา โอ้ย ตัวนี้นะโอ้สมบูรณ์ อืม อาหารหมดทุกถังเลย สุขภาพดีนะครับแบบนี้ เพราะว่าเวลา หมูเนี่ยถ้าถ้าสุขภาพดีคือเวลามีของแปลกแปลกหรือคนแปลกหน้าหรืออะไรเข้ามาเนี่ยมันจะ ตื่นเต้นแบบนี้แหละ มาละคนงานเติมอาหารละ ไม่ลงลงไปนี่โดนหมูลุงกินโต๊ะแน่นอน หมูบอกว่ากำลังหิว โอ้โหดูตัวนี้แน่นตึกเลย สวยงามครับสวยงาม ผิวพรรณ ขอบตาหู สวยมาก ก็ หลังปีใหม่มาก็ได้เวลาแล้วครับ ปิดได้เวลาเคลียร์เล้ารอบนี้ละ ก็ จะปิดเล้าให้ได้ภายในสิ้นเดือนมกรา นี่เหลือหน่อยนึง แย่งกันกินเลยเต็มที่เลย ไอไอ เคนเติมอาหารยังจะเติมอาหารยัง
เรื่องอาหารนั้นนะ
หมดทุกถังเลยวะ
หมดแล้วค่ะ
โอ้ นี่กำลังจะให้ยา อ๋อต้องวัดก่อนใช่ไหม วัดก่อน อ่าวัดจะวัดแล้วก็จดปริมาณการกินคร่าวๆครับ อ้าว นี่อันนี้ยา ยาที่ใช้สูตรเดิม ใช้ได้ตั้งแต่ เด็กยันขาย อันนี้น้ำ เขาเรียกว่า cooling pad น้ำ ระบบทำความเย็น โอ้อยู่ข้างหน้านี่เย็นกันนะครับ สมาชิก หมูตัวอ้วนๆเลยนี่อายุ ยังไม่ถึงห้าเดือนนะครับ ห้าเดือนปกติปกติเอ่อหมู ที่เลี้ยงแบบนี้ตั้งแต่หย่านมมาอยู่นี่แล้วอยู่ยาวเลยก็คือ กำหนดห้าเดือนก็จะขาย แต่ว่าอันนี้โตเร็ว ไม่ถึงห้าเดือน ก็จะได้ขายละ น้ำรั่ว ได้คนงานเข้าไปทำ ก็ วัด อ๋อแต่ว่าอ๋อถังนั้นไม่หมดถังเดียว ก็วัดปริมาณที่เหลือหมดแล้วก็จะจะดึงลิ้นนี้ลง ให้อาหารที่คาอยู่มันไหลลงมาให้หมดแล้วก็เติมอาหารเข้าไปใหม่ แล้วก็จะมีเกณฑ์อยู่ครับเนี่ย ไอ้เลขหกสิบก็คือ ปริมาณหกสิบกิโล หกสิบกิโลก็ตีเป็นสองถุง มาแล้ว ไปแล้ว ลุมกินเลยหิว ลุมกินเลยหิวแล้วหิวแล้ว ก็ คนเดียว คนเดียวก็ทันนะครับค่อยๆเติมไป อาหารก็ค่อยๆลง เดี๋ยวพาไปดูวิธีผสมยาจังหวะเข้ามาพอดีเลย โอ้ยหมู ก็ตีไปใกล้ๆห้าเดือนครับขาดประมาณสองอาทิตย์ห้าเดือนก็สี่เดือนครึ่ง ถือว่าโตเร็ว อันนั้นเป็นยาที่ใช้ ควบคุมไม่ให้มันป่วยนะ ไอ้ โยกโยกถังนี่เข้าไปหน่อยเออเอออ่าใช่ใช่ใช่โอเคโอเคเดี๋ยวอาหารหกเดี๋ยวหก หมูลุมกินแล้วหมูกินคนแล้ว โอ้โอ้มันดื้อมันดื้อ เอาเอายาต้อง ยามันไปกับลมหมดแล้วนะ เออเอาหมูกินคนอีกเอ้า มัน มัน แทะเลยนะมันกัดเลยนะ ใช่ใช่มันกัดเลยมันมันใหญ่แล้วถ้าเด็กๆก็มันจะลุมดุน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 แต่ถ้ามันใหญ่แล้วมันงับเลย ก็แต่ว่ามันไม่ได้ไอ้นี่ครับมันมันกัดเล่น เป็นของเล่นมัน สวยสวยสวย คอกนี้ใส่แน่น แน่นไปหน่อย ยี่สิบกว่าตัว กับคอกมันเล็ก อันนี้ถ้วยตวงยา จัดไว้ให้ทำงานง่ายๆ โอ้ ไปครับเดี๋ยวไปดูเล้าอื่นต่อ ก็เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนถ้า ผู้ใดมี ผู้ใดใคร มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูขอคำปรึกษาอะไรผมได้เลยนะ ทำเล้าวิธีเลี้ยง ใช้ยา ผมทำมาเยอะครับ อยู่อยู่กับหมูมานาน ก็ พอจะ ช่วยได้พอจะตอบคำถามได้โอ้โหดูตัวนี้หัว กล้ามออก โอเคครับถ้าไงก็ฝากกดติดตามช่องบ้านไร่สุรดาฟาร์มนะครับสวัสดีครับ อูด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 